ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกันเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ ครับวันนี้จะพามาดู งานขยายนะครับ เชื้อไตรโคโดมานะครับ แบบน้ำนะครับ ก็วันนี้ก็ครบกำหนดแล้วนะครับ ที่หมักไว้ ก็ครบห้าวันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมากรอกใส่ขวดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมากรอกให้ดูนะครับ นี่ครับ เตรียมขวดมาแล้วครับ เดี๋ยวมากรอกใส่ขวดกันนะครับ ผมทำใส่ถัง ที่เอ่อ ไว้กดน้ำนะครับ ถังนี้ไม่มีใครใช้แล้วผมเลยเอามาใช้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมากรอกใส่ขวดให้ดูนะครับ อย่างนั้นนะครับ ดูสีนะครับผม ดูสีครับ นี่คือเชื้อไตรโคโดมานะครับผม แบบน้ำนะครับ สีก็จะออก เหลืองๆนะครับ อาจจะจะเต็มแล้วกดปุ๊บ อ่าสีก็ประมาณนี้นะครับ สีก็จะออก เหลืองๆนะครับผม อ่าเดี๋ยวกรอกอีกขวดหนึ่งครับ ก็อันนี้ก็ป้องกันรากรากเน่าโคนเน่านะครับ ไตรโคโดมาของเรา ประโยชน์เยอะครับ สองขวดนะครับ สีก็จะ เหลืองเหลืองๆนะครับ เหลืองแบบนี้เลยนะครับผม ก็มันก็จะมีพวกมดนะครับ มดกับ พวกอะไรที่มันจะเข้าไปกินน้ำตาลนะครับ ก็จะมีนิดนึงพวกกากพวกอะไรนิดหน่อยๆนะเดี๋ยวเราค่อยไปกรองออกนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาเรามากรองเอา หัวเชื้อก่อนนะครับ รู้สึกว่าสี่ขวดน่าจะไม่พอนะครับ ผมว่าพอดูทรงแล้ว ก็เยอะเยอะพอสมควรครับผม ก็เวลาทำนะครับก็ต้อง ปิดฝาแล้วก็ต้องคอยคลายฝานะครับไม่งั้นก็อาจจะเกิดระเบิดได้นะครับ อ่าเต็มแล้ว สามขวด อ่าขวดที่สาม ขวดที่สี่นะครับ ดูครับดูครับ ต้องสงสัยต้องหาอีกไม่ขวดหนึ่งแล้วครับ สี่ขวดน่าจะไม่พอนะครับ จุลินทรีย์ไตรโคโดมาของเรานะครับผม เอ้ยพอไหมพอไหมพอไหม พอไหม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  พอไหมดูครับดูครับพอไหมโอ้ยพอครับ โอ้ยหก สี่ขวดนะครับ อ๋อมันยังเหลืออีกนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาขวดเล็กมาก่อนนะครับ เอาขวดเล็กมาแล้วนะครับ เกาะใส่เลยครับ โอ้วันนี้ได้ ห้าหรือไม่ก็หกขวดครับต้องรอดูครับว่า จะได้ขนาดไหนนะครับ นี่ก็งานขยายงานขยายจุลินทรีย์ไตรโคโดมานะครับ ก็ไม่มีอะไรการขยายก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ อ่าหัวเชื้อผงสปอร์นะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลหรือห้าสิบ หรือห้าร้อยกรัมอย่างเงี้ยครับก็ได้ครับ เอามาขยายในน้ำ ยี่สิบลิตรหรือว่า สิบลิตรก็ได้ครับ จะได้ขวดหนึ่งนะครับ นี่น่าจะขวดสุดท้ายแล้วครับ ถ้าขยายแบบน้ำก็เหมือนเดิมครับน้ำตาลทรายน้ำแล้วก็ หัวเชื้อนะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับเหลืออีกเยอะอยู่นะครับ นี่ครับบ้านเราเลี้ยงไก่ไว้นะครับผม ก็มีเศษอะไรนิดหน่อยนะครับเดี๋ยว เราค่อยไปกรองออกนะครับ ขออนุญาตครับ ต้องต้องมันต้องเทต้องกดลงครับ กดขวดลงลงอยู่นะครับ นะครับก็ได้ ขวดนี้ก็สีจางหน่อยนะครับ โอ้ยังเหลืออีก เหลืออีกนิดนึงนะครับ ฝาปิด ก่อนนะครับ อ่ามีอะไรให้ดูครับมีอะไรให้ดูครับ นี่มีน้องหมานะครับน้องหมาน้องหมาที่บ้านเราเลี้ยงไว้นะครับ เนี่ยเขาออกมาดมกลิ่นหรือดมอะไรเนี่ยนะครับ ลองนะผมจะลองอีกขวดหนึ่งนะครับว่าจะได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาต เทครับ ให้ดูเชื้อไปก่อนนะครับระวังเท เชื้อไตรโคโดมาของเราครับ เหลืองสีเหลืองสวยนะครับผม ให้ดูเชื้อไปพังๆก่อนนะครับ กำลังเทอยู่นะครับผมตอนนี้ นี่ก็ นี่คือบ้านของผมครับเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาเทไม่ได้แล้วครับน้ำ เนี่ยขวดสุดท้ายก็ได้แค่นี้ครับ อ่าไม่เป็นไรครับ นี่ก็เป็นพวกผงสปอร์ผงหัวเชื้อนะครับเชื้อที่เขาอยู่ข้างในนะครับ เขาจะกินน้ำตาลมาเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ เอาวันนี้เราได้ประมาณ เจ็ดขวดนะครับวันนี้ ครับนี่ก็คือผลงานการขยายเชื้อไตรโคโดมาแบบน้ำนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมอาจจะมาขยายแบบแห้งให้ดูนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับ ก็คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของเรานะครับ ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับผม ครับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ